หัวถ่านมันจะแรงหน่อย ค่อยๆค่อยๆ
คนบินเนี่ยก็เสียว
หมุนนิดหมุนหน่อยพอ เนี่ย เวลาเราถ่ายรูปเราจะได้ดูอาการดูลักษณะของฮอได้ก็จะไปแก้ไข
แต่ตุ๊กกูต้องคอยกันซ้ายอะเพราะว่ามันจะ ขวานิดๆอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
บอกให้ไปหน้า
อย่าสูงมากนะ แล้วอยู่ในสายตาอย่าไปไกล
คือมันเอียงซ้ายหน่อยๆ
ไม่เราโรคือเบสมันเยอะไงแล้วก็โรเตอร์เราอ่ะเราไป ทำให้มันหมุนซ้ายไงเพราะหางเพลาเราย้ายด้วยไง มันทำหลายอย่างอะพี่โชคมันก็เลยแบบ
ตัวนี้
ปกติของ
โตป่ะเป็น